อยากรู้อยากเห็นอยากดูอยากเจออยากลองอยากทำทำอย่างใจคิด จะปั้นระบายตามใจเลอะเล็กๆไม่เห็นเป็นไรเด็กอาจวาดลวดลายใส่สีสันใหม่ๆให้โลกใบเดิมเด็ก
สวัสดีครับ พบกับผม Cutto อีกครั้งนะครับ แล้วก็เห็นบรรยากาศที่ตลาดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รายการแข่งทำอาหารนะครับ แต่นี่คือรายการเด็กอาร์ตรายการเด็กอาร์ตนะครับ เป็นรายการที่เปิดโอกาสให้น้องๆที่สนใจในงานของศิลปะนะครับ ได้มาประลองฝีมือกันนะครับ โดยใช้งานศิลปะนะครับ แสดงความคิดความรู้สึกนะครับที่มีต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวครับ และแน่นอนครับแรงบันดาลใจเกิดได้จากทุกที่ไม่เว้นแต่ในตลาดแบบนี้จริงไหมครับน้องๆ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมขอแนะนำน้องๆทั้งสองทีมก่อนเลยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อออตโต้ชื่อจริงเด็กชายกฤษณัทอนุการสกุลชูลาภครับ
ชื่อเด็กชายเอกดนัยนามสกุลวิทยาเต็มมีชื่อเล่นว่าบุญครับ
ชื่อดำริเกตปัญญาครับชื่อเล่นเก๊กครับ
ชื่อภักจีรามนามสกุลพิภพสุขาวดีชื่อเล่นชื่อฟ้า
ชื่อเด็กหญิงเพลดีนามสกุลแซ่เจียมชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ
เด็กหญิงชนิสรานามสกุลชูสังค่ะชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ
เอาละครับน้องๆครับมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยพี่ก็โตต้องถามกันเลยครับว่ารู้ไหมครับว่าที่นี่คือที่ไหนครับ
ตลาดนัดศาลายา
เก่งกันทุกคนเลยนะครับวันนี้พามาที่นี่นะครับตลาดนัดศาลายาน่าเดินมากๆครับแล้วก็สะอาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเดินกันเนี่ยพี่โตมีเกมจะให้เล่นกันก่อนหนึ่งเกมนี่ โดยที่พี่โตจะถามว่าเวลาเรามาตลาดเนี่ยเราคิดถึงอะไรกันบ้างแล้วเดี๋ยวเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆดูว่าใครจะตอบอะไรกันบ้างนะเริ่มจากน้องมุกแล้วกันครับโอเค
มะม่วงค่ะ
มะม่วง
มะละกอ
มะละกอ
กล้วย
กล้วย
ไข่หมูแตงโม
แตงโม
มะเฟือง
ส้มโอส้มมะละกอคะน้าครับ
เร็วมุกเร็ว
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
มะไฟ
ทุเรียนกะหล่ำผักบุ้งขนุนเชอรี่
เร็วเร็วเร็วกระตุ้นกระตุ้น
ไก่
ขนมปัง
ขนมปัง
ยาแตงมะนาวขนมเค้ก
ขนมปัง
ลองทดสอบดูว่าแต่ละคนเนี่ยคิดอะไรมาบ้างพี่ว่านะอะไรที่พูดมาส่วนมากจะเป็นของที่พวกเราชอบกินจริงไหมครับ
จริงชอบผักคะน้าครับพอเอามันไปผัดผัดผักแล้วมันอร่อย
ชอบผักบุ้งครับตอนนั้นผมไปค่ายครับ
ครับ
ผักบุ้งเนี่ย
คือผมทำแล้วผมรู้สึกว่ามันอร่อยอะครับ
เอาโต้บ้างดีกว่า
มีพวกกะหล่ำปีแครอทแล้วก็ข้าวโพดกะหล่ำปีนี่มาเวลากินแล้วมันกรอบๆมันอร่อย
อืม
ผักกระเฉดกับแครอทค่ะ เพราะว่าตอนที่เคี้ยวมันจะกรุบๆอร่อย
เนาะ
ผักกระเฉดมะระมะเฟืองค่ะ มีประโยชน์แล้วก็อร่อย
มีประโยชน์
ชอบตำลึงกับแครอทค่ะ
ครับผมแล้วมีเมนูพิเศษบ้างคะ
ต้มจืดใส่
ต้มจืดใส่ตำลึงนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยนะครับไปซื้อผักกันเพื่อจะเอามาสร้างงานศิลปะกันเป็นงานพิมพ์นะครับถามน้องๆกันเลยดีกว่าว่าพอเราคิดถึงงานพิมพ์คิดถึงการซื้อผักกันเนี่ยน้องๆคิดถึงอะไรกันบ้างที่อาจจะเอาไปทำได้บ้างฟ้าเป็นไงบ้างคิดถึงอะไรได้บ้าง
ตำลึง
คิดถึงกะหล่ำปีค่ะ
อ่าเอาทำอะไรคะ
กะหล่ำปีเอาไปทำเป็นผมได้
ที่หนุ่มๆครับคิดถึงอะไรบ้าง
บรอกโคลี่ครับทำข้าวได้
อ๋อ
มันเป็นจุดๆ
แล้วการ์ตูนล่ะคะถ้าพูดถึงงานศิลปะอยากซื้อผักซื้ออะไรได้บ้าง
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะ เอามาใช้อะไรได้บ้างคะ
ทำพิซซ่าเป็นวงกลม
มุกจ๊ะ
ก็แตงกวาค่ะ
แตงกวาแตงกวามาทำอะไรดีคะ
ค่ะครึ่งแล้วก็เอามาทำเป็นตาคนได้อะค่ะ
เดี๋ยวน้องๆคิดถึงการหั่นนะครับคิดถึงการแบ่งส่วนแล้วก็การใช้ใบการใช้รูปทรงต่างๆของผักนะครับซึ่งจะเอามาทำงานศิลปะได้ภารกิจในวันนี้นะครับพี่ๆจะให้ตะกร้าน้องๆนะครับทีมละหนึ่งใบนะครับแล้วก็ให้เวลาอีกสามสิบนาทีครับโดยที่น้องๆเนี่ยจะไปซื้อผักให้ได้มากชนิดที่สุดนะครับน้องๆพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
งั้นเราไปลุยกันเลยครับ น้องๆเป็นไงบ้างคิดอะไรไว้ในใจบ้างยังว่าจะซื้ออะไรบ้างนี่
คิดไว้แล้วครับ
โอเคมีอะไรบ้าง
แครอทครับปอกแล้วมันจะใช้ได้ง่ายครับ
ดูแล้วกันแครอท เอาทำอะไรได้ฮะงานศิลปะ
เอาไปทำเส้นบางๆปั๊มครับ
ก็เป็น
เอาทำเส้นบางๆได้แต่จริงๆเราแกะลายเองก็ได้ใช่ไหมเกสคิดว่าจะหยิบอะไร
พริกครับ
พริกเหรอเอาใช้อะไรได้บ้าง
ก็พอผ่าตรงกลางมันพอปั๊มลงไปมันจะเหมือนรูปดอกไม้ครับ
อ๋อโอเคไอเดียดีมากเลยครับมาสาวๆเป็นไงกันบ้างจะเลือกอะไรกันบ้างคะคิดไว้หรือยัง
เมื่อกี้เราเลือกผักกาด
น่านะครับน้องกาดเนี่ยลองหยิบดู
ผักกาด
ทำไมถึงเลือกอันนี้คะอุกัน
ตรงนี้ข้างบนเดี๋ยว
มันมีตรงนี้ค่ะมันแบบเหมือนพวกเหมือนขนผู้กัน
อ๋อโอ้ไอเดียดีจังเลยนะครับมีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็
แล้วก็ อันนี้
อันไหนอันนี้เหรอจ๊ะตะขมนี้ไปทำอะไรกันดีไหนดูสิ
ถ้าจะเป็นลวดลายเนี่ยเราต้องปั๊มลงไปเลย
โอเคเราคิดว่าจะเอาอันนี้ไปปั๊มผักขมน่าสนใจนะมีอะไรไหมคะ
แล้วก็มาละค่ะ
นี่ นี่ถ้าหั่นออกมามันก็จะเป็นแบบเป็นคล้ายๆดอกไม้อะ
มันเหมือนสมองอ่ะ
และทั้งสองทีมก็ได้ผักที่ตัวเองชอบมาเรียบร้อยแล้วครับช่วงต่อไปเราจะมาดูว่าผักที่น้องๆเลือกมาจะเกี่ยวข้องยังไงกับการผลิตงานศิลปะในวันนี้และโจทย์สำหรับผลิตงานจะคืออะไร